สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้กับเวเฟอร์อีกแล้ว วันนี้ก็เป็น Vlog VRlog EP ที่ 2 กันแล้ว ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่มีอะไรจะลงเหมือนเคยเลย ซึ่งก็จะไปดูชีวิตเรื่อยเปื่อยของเวเฟอร์ประจำวันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรน่าเล่นยังไงล่ะ เวเฟอร์ก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะอะไรดีแล้วนะ ก็เลยเอาเป็นว่ามาดูชีวิตประจำวันของเวเฟอร์ในแต่ละวันก็แล้วกันนะ ว่าเวเฟอร์เข้ามาใน VRChat มาทำอะไรกันบ้างนะ ไปดูกันเลย Let's go
เจ้าคนเที่ยว
ไอ้ขี้อ่อยไม่ทราบ ไม่รู้เรื่องเลย
ระดับเที่ยว
เผาซะหน่อย
อ๋อ Kurolumi สวัสดีครับ
คุณเมย์สวัสดีฮะ
อ๋อ
คุณชาลอสวัสดีฮะ คุณทหารสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ ว้าว ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้ได้
ตามหาท่านแม่อยู่
รู้สึกอยู่ข้างล่างครับ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเห็นไถอยู่เมื่อกี้
นั่นน่ะ
นี่ไง
เนี่ยโอ้ไม่ไหนวะ
อะ อะ ช่วยเวเฟอร์ด้วย แทะหมดเลย
มึงอัดไมค์อยู่เอ้ยมึงเอาหัวมึงอัดพัดลมอยู่ใช่ไหม
ไม่นะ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  อ้าวคุณเมย์ที่สองสวัสดีฮะ ไงคุณเมย์ที่สอง
คนละสี
เอา
ไม่ถึงจะคนละสีนะใครเล่นโคโค่ก็คือมึง
ใช่
มอลฟอตัวจริงชูนิ้วกลางได้
อ๋อทำได้เปล่า โดนแท้ไปแล้ว ไงมามอน สวัสดีฮะคุณยูเมะ
สวัสดีครับ
มี วันนี้ เราม
โอ้ยีจะขุดฝังประโนม
เรามีตัวตุ่น
เครื่องแรงเครื่องเขาแรง
เรามีตัวตุ่น
ดีว่าผสม
อันเนี้ยบีเวอร์ผสมตุน เอาไม้
มีคนแกล้งเราอ่ะ
โอ้โห
ไม่
จบแล้ว
เราจะไม่มีที่ยืนแล้ว โดนตัวตุ่น ขุด อันนี้ทำอะไรได้อ้า โอ๊ย ขึ้นทางไหน
ขุดเร็วเกิน
ลองคิดสภาพว่าใครเข้า World มาใหม่ๆ
คนอื่นเขาไม่เป็นไรอ่ะ อย่าง Kurolumi ตอนนี้ผมเห็น Kurolumi อันนี้นะยืนอยู่บนอากาศ
โอ๊ย เหรอ
เห็นแบบยืนบนอากาศอยู่
อ๋อ อะ
จะจมอยู่
โดนไถก็ ฮึบอ้าว อะ อะ
คนโลก
ขึ้นไม่ได้แล้วคง
ฮึบ เราหนีมานี่บ้างดีกว่า เดี๋ยวนะ เหมือนโอ๊ะ เอ้ยนี่ไง อะ นี่มีไฟด้วย
หายไปไหน
แต่ทำไมไม่เห็นสว่าง โอ้สว่างอยู่นะ เอ้า นี่นึกว่าคุณเมย์อยู่นี่ <laughs> นึกว่า เอาเป็นเจ้าตัวจริงไปนู่นแล้ว ตัวตุ่นเรายังคงขุดอยู่ใต้ดินไม่รู้ว่า เหมือนเราต้องหนีเอาตัวรอดจากตัวตุ่น เช้าแล้ว เห็นไหมเห็นตัวตุ่นไหม
เรียก
ตัวตุ่น ไม่นะ ผมขึ้นไม่ได้แล้ว ฮึบ อ้า ฮึบ ฮึบ เอ้ย ฮึบ เฟอร์ขึ้นยากมากเลยทุกคน หลังจากที่โฮมมี่ขุดทั้งหมดนั่นน่ะ ฮึบ ฮึบ ลงไปดูในน้ำหน่อยดีกว่าไหม
ระวังขึ้นไม่ได้นะ
โอ้ทุกคน เอ้ยขึ้นไม่ได้จริงด้วย
ว่าระวังขึ้นไม่ได้
ไม่ก็เดี๋ยวรีเปา แค่จะดูเฉยๆว่ามันก็คือ minecraft อะเนาะ มันคือ minecraft มันคือ World Minecraft มันจะเปล่า
นี่เนื้อโฟนนี่
แล้วมันวางบล็อกไงอะ ก็มันขุดได้ก็น่าจะวางบล็อก ได้ใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้
งั้นโฮมี่ก็จะขุดจนทุกอย่างพังพินาศจนไม่เหลืออะไร <laughs> ในโลกนี้ จะไม่เหลืออะไร <laughs> The Death Homie The Destroyer กลับมานี่ <laughs> มาตรงนี้แล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว
ลอง respawn ให้ดูหน่อย ลอง respawn ให้ดูหน่อย
ไม่รี ขึ้นไม่ได้
รีเร็ว
ก็รีดิรีเองดิอยากรู้ก็รีเอง
เนี่ยเดี๋ยวรีให้อ่ะเนี่ย
ใครมันทำจุด spawn ดัก spawn ใครทำดัก spawn ใครมันทำไหม
ไม่น่า
ใครทำไว้ ดักสปอนด้วย
ลึกเปล่า ดูหน่อย
โอ้โห
เดินให้ทันอ่ะ
ใครมันแท้ spawn point เล่นวะ
นั่นไม่ชี้ไม่ใช่คุณ
ไม่รู้อ่ะยืนเฉยๆ
จุดนี้กด respawn ทีนี่ลงพื้นโลกเลย
อืม
เออ โอ้โห
รู้สึกจะมีหนูแทบเพิ่มเข้าไปอีกแล้ว นี่คุณเมย์อย่าไปกลัวดิ
ตกไปจะขุดหมด
โฮมี่กำลังทำลายทุกอย่าง เนี่ย สรุปนี่ world นี้แค่เอามาให้ Homey แทะสร้างเพื่อให้ Homey แทะอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย อะ ไม่ไม่นะไม่นะ ขึ้นไง
มีคนล่วง
ไม่โอ้ไม่ <laughs> นี่สปาเดินทันไหมอ่ะ ฮึบ
เดี๋ยวเดินเข้ามาตรงนี้ได้มันโล่งไปหมดแล้วเนี่ย
เดินไถเลย
ไอ้นี่
คนที่เข้ามาใหม่ไม่เห็นเหรอ
ใช่ไม่มัน
จบแล้ว
วะ
โดนไถเรียบไปหมดแล้วพี่เห็นตรงนี้มันเป็นดินอะไรใช่ไหมโดน
ไม่
พี่น้ำสวัสดีครับ
เอาไอ้ที่ขวานเพชรอะเรียบไปหมดเลย แบบ
How to go
อยู่นี่ เอ้ย อยู่นี่ จมดินอยู่ กิน
ใครมันทำอะไรไว้
ฮึบ ฮึบอ่ะ
โอ้เต็มโบเลยไอ้โฮมี่
รักแท้
ไอ้เหี้ย ไม่ขึ้นไม่ได้
ว่าเราไปหาแผ่นดินใหม่ดีกว่า นั่นคือบ้านเรา
มาแล้ว ดูตุนนะ แม้แต่น้ำยังไม่เว้นอะ
เดี๋ยวนะ นี่มายะเหรอ
มายะมายะมายะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้
หือ ทำไมรู้สึกมันใหญ่กว่าตัวที่ใช้วะ
โชคดีพี่น้อง
หรือกูตัวเล็กวะ
ไม่นี่แหละโคตรใหญ่ ไอ้
หมดเลยโน
เอาว่าตัวตุนคนที่สองมาแล้ว
โห เหมือนเป็นนี่เลยอะ หายไปซะ หายไปซะ เคยเห็นคาถาเวทไล่เวทให้หายไป อวดาเคราบ้า หายไปแล้ว
เฮ้ย พับจอแป๊บเดียวเองอะไรวะ
ตัวเอง
ไป